นักเรียนห้องหนึ่งมี สี่สิบ คน ชาย สิบแปด คน สูงเฉลี่ย หนึ่งร้อยห้าสิบแปดเซนติเมตร หญิงมีความสูงเฉลี่ย หนึ่งร้อยห้าสิบสาม หาความสูงเฉลี่ยของนักเรียนห้องนี้เป็นกี่เซนติเมตร นี้เนี่ยเป็นการหาค่าเฉลี่ยรวมนั่นเองนะครับ ก็เข้าสู่นะ x bar รวม เราจะมีสูตรว่า x bar หนึ่ง n หนึ่ง บวก x bar สอง n สอง ส่วนด้วย n หนึ่ง บวก n สอง นั่นเองนะครับ x bar รวมที่นี้นะครับ x bar หนึ่ง ก็คือค่าเฉลี่ยของ ตอนแรกก็คือของนักเรียนชายนั่นเองนะให้เป็น x bar หนึ่ง แล้วก็ x bar สอง เป็นของผู้หญิงแล้วกันนะครับเป็นหนึ่งร้อยห้าสิบแปดจำนวนคนนักเรียนชายเขาบอกเป็นเท่าไหร่เอ่ยสิบแปดคน x bar สอง เป็นของผู้หญิงนะแต่จำนวนคนผู้หญิงเขาไม่ได้ให้มาเนาะเราต้องไปหาเองนะผู้หญิงเนี่ยจะเกิดจากทั้งห้องเนี่ยลบด้วยนักเรียนชายจะได้ผู้หญิงมานะเป็นยี่สิบสองคนนั่นเองนะครับส่วนด้วยนะครับจำนวนคนมาบวกกันนะจะเป็นผู้ชายกับผู้หญิงบวกกันนี้คราวนี้เราคิดเลขเลย สองพันแปดร้อยสี่สิบสี่ บวกกับ สามพันสามร้อยหกสิบหก ส่วนด้วย สี่สิบ นั่นเองนะ หกพันสองร้อยสิบ ส่วนด้วย สี่สิบ นะครับศูนย์ตัดไปเลยนะคำตอบละ หนึ่งร้อยห้าสิบห้าจุดสองห้า เลยตอบข้อที่สองได้เลย